ไปพี่น้องเศร้าๆมาพากันเบิงรถด้านหลังจังหน่อยแหน่โซนนี่อีซูซุเสี่ยยะพาเบิงไปแล้วล็อกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หน้าใหม่อีกแล้วนะครับ แต่ว่ามีรถเข้ามาด้านหลังนะก็สิพาพี่น้องไปเบิงว่ามีรถอีหยังเข้ามาใหม่แน่นะครับ พี่น้องพร้อมต้อนรับพี่น้อง FC ที่ต้องการรถใส่งานนะครับผมช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่ารถค่อนข้างราคาแพง แต่ถ้าซื้อเงินสดก็จะราคาดีนะครับ พี่น้องสามารถต่อรองราคาได้พูดคุยราคาได้ครับพี่น้องครับ มาเริ่มจากคันนู้นก่อนเลย ทะเบียนพท34นะครับเป็น 1.9 L นะครับ 1.9 L กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ใส่ล้อเวลยกสูงค่างวดอยู่ 6,000 7,000 ตลอดสัญญา ปี 17 18 นี่แหละครับ ไฟข้าวหลามคันนี้ขายเงินสดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งราคาก่อนมันอันเซียก็ลืมอีกแล้วนะ255 ปี 2011 นะครับไอยปี 2010 255,000 ปี 2010 นะครับพี่น้อง ราคาต่อรองได้ถ้ากลับมาคุยไฟข้าวหลามปี 2010 สภาพน้องๆป้ายแดงไม่แค่140,000เรารถสวยมาก ใส่แม็กจัดส่งมาเรียบร้อย ยังรอนะครับผม ตามด้วยสเตลนะครับ ปี 2018 นะครับ สเตลปี 18 เกียร์ธรรมดา ติดตั้งจอ Android นะครับ 475,000 พี่น้องงามๆแบบนี้พี่น้องอยากได้บออยากได้แม็กซิ่งจัดส่งบอกมาเดี๋ยวเบิ้งให้ครับพี่น้องสเตลหล่อๆใครอยากดูคันไหนเป็นแบบพิเศษ อยากดูแบบรีวิวพิเศษ คอมเมนต์ไว้ แคปรูปไว้ แล้วก็ส่งรูปให้เสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะมารีวิวให้รีโว1 2 3 4 ข้างหน้านี่นะครับ ข้างหน้านี่ค่างวดอยู่ 6,000 ตลอดสัญญา ปี 2017 18 19 เนี่ยครับ ได้หมดเลยมาครับ เข้ามาเบิ่งเอานะ มีสีขาว สีบรอนซ์ สีเทานะครับอีซูซุนะครับอีซูซุตัวนี้ LDA 4 ประตูค่างวดอยู่10,000 นิดๆ ตัวนี้ 2 คันนี้ SDA นะครับค่างวดอยู่7-8,000 นะครับ ปี 2023เด้อพี่น้องเด้อนะครับคันนั้นปี 23 คันนี้ปี 23 คันนี้ปี 22 นะครับไททันค่างวด 6,000 7,000 นะครับนี่ไททันค่างวด 6,000 7,000 พี่น้องรถหลายนะครับ จอดปานรถล้านประมูลพุ่นละพี่น้องเอ้ยนะครับ แทบจะบ่มีหมองจอด ตอนนี้ก็เรียกว่ารถเสี่ยยะเนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยลงอีหลีเฮ็ดให้บางเทื่อพี่น้องที่อยากมาซื้อรถอาจจะต้องรอรถนิดนึงนะครับผมแต่ว่ารถที่พี่น้องรอเสี่ยยะการันตีเลยต้องเป็นรถที่สวยคัดคุณภาพดีๆ มาให้พี่น้อง FC ได้เอารถดีๆ ไปใส่งานทำมาหากิน แล้วจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับพี่น้องครับอ้าว 1.9 ตัวนี้เป็นแคปค่างวด 5,000 6,000 นะครับ LDA แคปค่างวด 8,000 9,000 นี่ SDA 2 คัน คันนั้นไม่9,000โล ถ้าจำบ่ผิดคันนั้นไมล์ 9,000 โล สีเทาแลมโบนะครับคันนี้8,000 9,000สองคันนี้8,000 8,000 8 7,000 8,000นะครับมี2คันให้เลือกหลายคันเลยนะครับพี่น้องอยากได้คันไหนแคปรูปอยากให้รีวิวคันใดเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกเสี่ยยะไว้เดี๋ยวเสี่ยยะมารีวิวให้ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอีหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ